จัดการภูทับบากก็ยืนกอดอกสั่นงอกๆอยู่ ภูทับบากเลยพี่น้องเออบรรยากาศในชมหน้าหนาว
อยู่กองไฟยังไงกับลงมาพอตื่น
สิบองศาเด้อ กินเนื้อย่างเลยพี่น้อง
อันนี้เจ้าเอาเจ้าเจ้าไม่ต้องเอาพวกอันนั้นเลยเอาแต่หมูแบบเป็นกลมๆแหม นี่นะนี่นะ
ก็ห่างมาดนนะ ไม่ได้อยู่อเมริกานานแล้วขออนุญาตใช้มือนะ โอ้กินนี่แหละขนมปังนะโอ้ถิ่มไม่แห้งเนาะพี่น้องเนาะโอ้
สองหน่วย หน่วยเขียวๆนั่น
ดังโดงอะค้าข่อยแบบนี้ นี่ขนมปัง เอ้ยดังละโดงขึ้นโดงขึ้นพี่น้อง มันสิได้เฮ็ดอันอาหารอันว้ายก็มาดำบางทีเนาะ
ก็ยังบอกว่ามันไงนี่แต่นี่
ตบท้ายด้วยขนมปังนะ
เอาคืนได้แล้ว
อืมบอเชื่อข่อยเนี่ย ข่อยเป็นมือย่างขายอยู่แล้ว
มันแบบ
ดำนิดเป็นขนมปังนิดอันเนาะ เขาเรียกว่าอะไรเนาะบรอกโคลีดำ
ลง ไข่ไข่เด้อไข่แตก เอา
อืมร่างคูทุกบา
มาม่ากี่แพง นี่เด้เสียงยังยังอยู่นี่นะ
ลมหนาว ตื่นเช้ามาอยู่ที่ภูทับบาก ต้องกิน <laughs> ย่างเก่าต้องกินเนื้อย่างนะเมนู
ได้แล้วก็
เช้าเช้าภูทับบาก กับอยู่ที่ รีสอร์ท สลัดรีสอร์ทภูทับบาก เนี่ยพี่น้องเอ้ยตัวลมหนาว
อันนี้คือไข่
ข้างสวนอ้อยภูทับบากนี่แหละ <laughs> ต้องกินเนื้อย่าง
เอา ตอนไหนแล้วเนี่ย
ขาท้ายลมหนาว
น้ำเกลือร้อน
นะ
ไปยัง
อย่างเดียจะตื่นโอ้ มามาครับเพื่อนๆ